สวัสดีค่ะคุณผู้ชมลุยกองข่าวมาแล้วนะคะ วันนี้ปัดรวบรวมที่เราไปลุยกินกันมาหลายที่เลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปกินสตรีทฟู้ดและมาในธีมเด็ดจัดของทอดริมทางพี่ติ๊กวันหนึ่งทอดสักกี่ไม้เคยนับไหม
ไม่เคยนับหรอก
หอมมากไม้ละหกบาทผมก็จะมาแบบสั่งจิ้มเลยแย่งน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยเริ่มต้นคือสี่สิบบาท
ใช่สี่สิบปูถ้าปกติเราซื้อมันจะแข็งใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่แบบว่ากินได้ทั้งตัว
จ้ะ ค่ะกุ้งอุ้ยน้ำจิ้มคือแบบข้นมาก
ปาท่องโก๋ใครว่าเหมือนกันหมดไม่จริงนะคะ
ของเด็ดเขาอยู่ตรงแป้งอ๋อ
ต้องมาชิมเองแม่ค้าพูดเองก็ไม่มีใครเชื่อ
ที่แรกเราพาไปจัดของเด็ดๆนะคะเป็นของทอดแน่นอนว่าสิ่งที่เด็กๆชอบทานก็คือไก่ทอดเราจะพาไปร้านนี้ค่ะไก่ทอดเจ๊กัญญาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เห็นบอกว่าขายมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่รุ่นคุณแม่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้ว
ร้านเนี้ยเขาเด็ดที่ไก่ทำไมมันถึงเด็ดล่ะพี่ตุ๊กตา
รากผักชีของเนื้อไก่ที่เราชุบลงไปนี่แหละ
จ้ะ อุ้ยแต่มันหอมมากเลยเนาะ พี่ตุ๊กติ๊กวันหนึ่งทอดสักกี่ไม้เคยนับไหม
ไม่เคยนับหรอกสองอย่างก็ยี่สิบโลอะไรเงี้ย
ยี่สิบโลคุณผู้ชมแล้วอย่างนี้ขายไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละหกบาท
ไม้ละหกบาทคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะเราอยากชิมมาก
ชิมชิมได้เลยชิมชิม
อืมแป้งมันหอมมากอะ น้ำจิ้มหวานหวาน
หวานหวานเปรี้ยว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 
เปรี้ยวๆไก่ก็กรอบมากไก่อะเขาหมักแบบรสชาติกลางๆคุณผู้ชมพอจิ้มกับน้ำจิ้มอะมันกรอบมันดีหอมมาก อืม เราเหมือนเราแบบเราเลิกเรียนมาแล้วเราก็ไม่อยากมากินไก่ทอดที่ขายอยู่หน้าโรงเรียนมีข้าวเหนียวนิดนึงนี่ดีเลยนะพี่ตุ๊กตา ตัวน้ำจิ้มค่ะพี่เขาบอกว่าเป็นทีเด็ดมากพี่ตุ๊กติ๊กบอกว่าแบบเคี่ยวนานมากกว่าจะได้
ใช่อร่อย มันจะ ร้านอื่นจะไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ย มัน มันไม่ข้น มันจะเหมือนใส ๆ
น้ำจิ้มก็เด็ดอ่ะพี่ตุ๊กติ๊กมีมีสูตรอะไรไหมคะ
สูตรเราก็ตำรากผักชีกระเทียมดอง
อืม
เราทำทุกวันน้ำจิ้มทำใหม่ทุกวัน
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาแบบสั่งจิ้มเลยแย่งน้ำจิ้มอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลย ใครอยากกินปีกไก่กินเนื้อไก่นะจ๊ะให้รีบมาเพราะว่าของแบบนี้เขาหมดก่อนนะจ๊ะแล้วก็อยากกินน้ำจิ้มก็ให้รีบบอกเขาบอกอยากอยากได้น้ำจิ้มเยอะๆนี่แหละค่ะคือไก่ทอดในตำนานที่ขายมานานกว่าสามสิบห้าปีด้วยกัน
ใช่ สามสิบห้าปี
ที่เราพามาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ร้านที่สองก็กรอบจริงๆคุณผู้ชมเรียกได้ว่ากรอบทุกคำเป็นทะเลเดือดเป็นของทอดริมทางนะคะขายอยู่ที่ศาลาแดงค่ะคุณผู้ชม โอ้ อลังการมากเลยพี่อุ้ยความหอมของทะเลทอดมันเตะจมูกมากเลย
มีกุ้งทอดปูทอดแล้วก็ปลาหมึกทอดกรอบค่ะ
มีสามอย่างใช่ไหม
สามอย่างค่ะ
กว่าที่จะได้มาเป็นทะเลทอดแบบนี้คุณผู้ชมคือพี่ก็บอกว่าคัดสรรทุกอย่างเองหมดเลยพิถีพิถันมากเริ่มต้นคือสี่สิบบาท
ใช่แล้ว ใช่สี่สิบหกสิบแล้วก็หนึ่งร้อยค่ะลูกค้าสามารถรวมได้อย่างเดียวก็ได้
อ๋อ ค่ะ และที่ร้านนี่มีสูตรเด็ดไหมคะพี่อุ้ยว่า
ก็เป็น
ทอดยังไงให้กรอบ
แป้งแล้วก็น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสับปะรดสับปะรดเคี่ยวเป็นลูกๆเลยของทอดมันก็ต้องต้องกินน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆ
พี่อุ้ย มาแล้วนะฝันก็อยากชิมน้ำจิ้มหนูตักได้ไหมอะ
ตักได้ตามสบายเลย
ตักได้ตามสบายไปอีกจ้ะ
ตามสบายคิดว่าเป็นร้านของตัวเอง
ปูมีกุ้งทานอะไรบ่อยสุดคะ
ชอบปูกับกุ้งเหมือนปูถ้าปกติเราซื้อมันจะแข็งใช่ไหมคะแต่ว่าที่นี่จะไม่ไม่ค่อยแข็งแบบว่ากินได้ทั้งตัวไม่ต้องมีส่วนไหนทิ้ง
จ้ะ เอาไม่ นะคะ
นานๆมาทีก็ยังเหมือนเดิม เชิญเชิญให้มาชิม
กุ้งอุ้ยน้ำจิ้มคือแบบข้นมาก ยังไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่ปลาหมึกสักชิ้นหนึ่ง น้ำจิ้มเข้ากับของทอดมากปูไหนปูตัวใหญ่ๆเนาะเราจะกินได้ทั้งตัวเหรอมันใหญ่มากเลยนะ ชุดนี้นะคะที่ปั่นทานเนี่ยเป็นชุดกลางนะคะราคาหกสิบบาทนะคะเป็นทะเลรวมนะร้านนี้เนี่ยทะเลทอดกรอบมากกุ้งอีกคำหนึ่งดีกว่า พี่ว่าคะความกรอบนี้คงทนขนาดไหนคะ
ว่า กลับบ้านยังกลับสบายมาก
อ๋อกลับบ้านกรอบสบายมากเลยรับรองทะเลทอดร้านนี้กรอบคงกระพันแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่อุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของทอดริมทางร้านสุดท้ายนะคะจะพาไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของที่ทอดแล้วทานเช้าๆเนี่ยก็คือปลาท่องโกร้านนี้เนี่ยเขาขายปลาท่องโกไส้กรอกและเขาบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าแรกในจังหวัดอยุธยาค่ะ เห็นบอกว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เป็นเจ้าเดียวในอยุธยา
ใช่ค่ะ เป็นเจ้าแรกในอยุธยาเลย
ทำไมอยู่ๆมันจับมารวมกันได้จ๊ะ
เหมือนเราไปห้างมา Auntie Anne's พวกอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเห็นแล้ว
จ้ะ
เฮ้ย มัน เรา แป้งก็เหมือนเราเลย แป้งมัน เราทำได้นะ เราก็เลยทำ
เอ่อของเด็ดเขาอยู่ตรงแป้งแป้งเขาจะไม่เหมือนเจ้าอื่น
ใช่ค่ะ จะบะ บางค่ะ แล้วก็ไม่อมน้ำมัน
อืม
กัดไปจะกรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มในค่ะ
อ๋อ
ต้องมาชิมเอง แม่ค้าพูดเองก็ไม่มีใครเชื่อ
ขายหมดเร็วที่สุดนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะ
สอง ชั่วโมงค่ะ เด็กก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ วัยรุ่นก็กินได้ ส่วนมากซื้อไปให้ลูกหลานกันไปโรงเรียน ปาท่องโก๋ใครว่าเหมือนกันหมด ไม่จริงนะคะ มันมีไส้กรอกด้วย แปลกจังเลยไม่เคยเห็น
อ๋อ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบอยากลองลองม้วนแบบปลาท่องโกะไส้กรอกสักอันหนึ่งได้ไหมนี่มันจะยากมากไหมอันนี้จ๊ะ
ใช่ ไม่ยาก
พร้อมคุณผู้ชม
ตัดแป้งออกมานะคะ
ตัดตัดแป้งจากนี้
ค่ะ
โอ้ยแป้งเขานุ่มมากเลยอ่ะเอานี้ทำไมมันไม่เห็นเหมือนนี้เลยอ่ะ
แล้วก็จับฮอตดอกไว้ตรงนี้
ไป
แล้วก็สไลด์ สไลด์
มันไม่เห็นเหมือนนี้ทำเลย
ค่ะ อย่างงั้นแหละ อย่างงั้น โอเค ๆ ยูก็ตัด ตัดออก
อ่า มาละมาละ
ค่ะร้านอยู่ตรงหลังตลาดเจ้าพรมนะคะ ตรงตรงข้ามกับศาลเจ้าพ่อจุ๋ยใครมาก็แวะผ่านมาก็มาชิมกันได้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อนี่คุณผู้ชมเราจะต้องลองชิมแล้วเพราะว่านี้บอกว่าอยากให้กินเหลือเกินอืม ทอดใหม่ๆมันแบบร้อนๆกรอบนอกนุ่มใน อืมแป้งกรอบนอกนุ่มใน อืม ร้อนเหมือนกัน แป้งมีรสชาติ ค่ะไส้กรอกดีมาก อันเดียวไม่น่าพออันเดียวไม่น่าพอ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครเพราะเราลือทุกที่เลยจ้า